ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กลางบ่อนะครับ ในบ่อความกว้าง ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ รูปหัวใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะครับ
อืม
เรือน้อยนะครับ มีสารถีพายเรือนะครับ อ่าตอนนี้เธอก็ทำงานด้วยนะครับ พายเรือไปด้วยทำงานด้วยนะครับ นะฮะ ให้อาหารปลาไปด้วยนะครับ นะฮะโอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขี้ควายครับ
เรียกอะไร ไม่อ่ะไหน
อันนี้คือขี้ควายครับ
ภาษาอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้คือแซนด์วิชปลานะครับ หมักได้ที่นะครับ แต่แซนด์วิชปลา ไม่ไม่จมน้ำนะครับ ก็ มีข้าวติดมาด้วยนะครับ ก็ กลายเป็นข้าวลอยน้ำไปนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเดี๋ยวรอให้มันออกรวงครับ นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเกี่ยวกลางบ่อน้ำกันครับ
อ๋อเหรอ
อ่าไปครับไปไปอ่าปล่อยปล่อยครับ
จะไม่ออกรวงเหรอ อ๋อจะไม่ปล่อยออกรวง
อ่า ให้มันออกรวงครับ กลิ่นดีมากครับ กลิ่นแซนด์วิช หมักได้ที่แล้วครับ
หอมมาก
นะหอม ไอดินกลิ่น สาบควายครับ นะ เรียกว่าบ่อ
เห็นเป็นดอกๆนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือบัวสวรรค์นะบัวสวรรค์ อ่า บัวสวรรค์ บัวสวรรค์หรือบัวสายนะซึ่งซึ่งลอยไปลอยมาได้นะครับ เป็นบัวเล็กๆนะครับ
มีดอก